กินข้าว อืมน้ำตกแซ่บ แซ่บน้ำตก ไก่ย่าง บ่ออกจากใบ ข้านเอาออก กินในแบบประจาและสไตล์เนี้ย อืม
โอ้หูดา
คือตัวเลย
อเมริกันผิวสีและตำรวจฮ่องกงฝีมือดีที่นิสัยต่างกันสุดขั้วพวกเขาถูกชะตาให้ได้มาทำงานร่วมกัน ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้พบกับภารกิจป่วนๆโคตรฮาและมิตรภาพกับความผูกพัน
ขี้มูกก็ย้อย มาเด้อ ใครยังไม่ได้กิน
สวัส
ซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา
อืม
ไลออนไพรภูมิใจเสนอ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง พักอยู่สวน ต้องมาหลายกินแซ่บๆ ไปทางไหน พักแพ้วอยู่สวน บ่กินเบิดดอก กินให้เบิ่ง น้ำตกแซ่บ พ่อบ้านเอามันปูมาเป็นสวน ไก่ย่าง บ่มีไผ มีแต่น้ำแจ่ว เราถอดเสื้อ
อืมบ่มีเสื้อใส่ละ
บ่มีเสื้อใส่เพิ่นเว้าเพิ่นซัก โอ้ย จ้าดอหลีเนาะสงสัยเมื่อยมั้งอยากกินเผ็ดๆจ้าดๆแบบนี้เลยล่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งไง
โอ้ยเหี่ยวบนเลยน้ำ
ผักกาด สุดยอดมาก อือหือ ถือเอา ก๋วยเตี๋ยวปู สายแล้วพ่อบ้านจม ให้ไปเด็ดตอนนี้ กินโซ่จักหน่อย บ่จักหน่อยสี่นาทีจ้ะ สำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอีกคำนึง มาเด้อไผยังบ่ได้กินแลงกินง่ายกินเช้าป้าจ๋ารวบรัดตัดตอน สุดยอดอาหารสำเร็จมาเนี่ย อาหารจานด่วน ขอบคุณหลายๆเด้อพร้อมตอนไก่ ขอบคุณ ยอดยอดไลค์ยอดแชร์ที่ให้ป้าจ๋าเนาะค่ะ ยอดวิว ที่ตลอดปีมาป้าจ๋าได้แบบงามๆสวยงาม เท่านี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากมายขอบคุณมากๆขอให้พี่น้อง สู้ๆเด้อ มันก็สิได้ประสบผลสำเร็จ คือกันคือกันเบิดล่ะจ้ะ จะท้อจะถอย ได้คือกัน ซ้ำๆกันดีกว่าอาจจะดีกว่าป้าจ๋าต่อไปภายภาคหน้า เพราะว่า มันอยู่ที่โตของแต่ละท่านแต่ละ อันนั้นว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ใดสิเฮ็ดหยังสิ สู้ เดินหน้าแล้วก็เฮ็ดหยังต่อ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 ไปให้บ่ให้หยุดน่ะนะ มันเป็นการทำงานอย่างหนึ่งคือกันเนาะจ้ะมันเป็นการทำงานอย่างหนึ่งคือกัน ถ้าไผสู้บ่ถอยก็ ผลสำเร็จก็สิได้มา
จานจะไปซ้ำนั่นบ่ ว้าคือกินหมูเนี่ย
หลายหมองเลย